สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางร้าน วีโมเดิร์นคาร์ นะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องนะครับ มีรถเขาไม่มานำเสนอพี่เสนอน้องนะครับ สำหรับคนอยากได้รถราคาบ่สูงนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาท เป็นคันนี้นะครับเป็นรถโตโยต้าวีโก้ด้วยครับวีโก้ เป็นตัวแคปนะครับเป็นตัว J ปีห้าสองนะครับแคป J ปีห้าสองเครื่องยนต์สองพันห้า นะครับคันนี้เป็นเลขซี่เลขซี่จะอยู่ข้างหลังแล้วนะครับเป็นปีห้าสองแล้วราคาพอแพงแสนกว่าบาทนะครับ สภาพในแสนกว่าบาทพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สีสันรอบๆคัน สีสันรอบๆคันนี่สวยเลยผมให้อยู่เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์นะครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่ายางนี่บ่ต้องห่วงนะครับยางดีเลยนะครับ ยางดียางแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยได้อพี่น้องยางดีสี่เส้น แม็กไลนงไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์กับบ่ช้ำนะครับแม็กไลเนอร์ก็ไม่ช้ำนะครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับ บ่มีรอยขีดข่วนหรือบรรทุกทุกหนักนะครับกันชนท้ายเขาก็มีนะครับกันชนท้ายก็มีมีฝาท้ายสีบ่สวยเด้อพี่น้องนะครับ มีฝาท้ายสีไม่สวยนะครับสีไม่สวยนะครับ อ่ายางอะไรก็มีอยู่ครบเด้อพี่น้องนะครับยางอะไรมีครบเลยนะครับ ยางอะไรมีครบ ไฟท้ายก็บ่มีตรงมีแตกนะครับ สีสันโดยรวมประมาณนี้นะครับ ยางนี่ก็ซ้ำกันเบิดทั้งสี่เส้นนะครับ ยางพอกันเบิดเลยทั้งสี่เส้นนะครับ เนี่ย ภายในประมาณนี้พี่น้องภายในตัวนี้คือทำความสะอาดให้แล้วนิดๆหน่อยๆนะครับพอรถมันบ่ได้สะบ่ได้สกปรกขนาดนั้นนะครับ เบาะหลังนะครับเป็นแคบนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะพี่น้องเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับ พวงมาลัย power ได้พี่น้องพวงมาลัย power เนี่ยครับ ถ้าถ้ารถเนี่ยคัสซี่หลังเลยเลขคัสซี่หลังเขาเอิ้นเนี่ยครับนี่ นี่นะครับนี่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 นะครับ เอิ้นคัสซี่หลังนะครับคันปีสี่เก้าห้าศูนย์เลขคัสซี่จะอยู่ด้านหน้าจะอยู่ด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ รถหน้าตาเดิมนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ นี่ยางก็ดีทั้งสี่เส้นนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเด้อพี่น้อง ห้องเครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ อ่าฝากระโปรงแท้นะครับฝากระโปรงแท้ เครื่องดีแอร์เย็นบ่พ่นบ่อายเด้พี่น้องนะครับไม่พ่นไม่อายนะครับหน้าตาเดิมๆแผ่นกันก้มมงก้มห่อนอยู่ครบเบิดเลยนะครับ สภาพแบบนี้นะครับแห้งๆนะครับบ่มีบ่มีเยิ้มหรอไหมนะครับพี่น้องบ่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีเยิ้ม แล้วก็ นี่ภาษี ภาษีเพิ่งขาดเดือนมิถุนาหกแปดนะครับครับกันชนหน้าบ่สวยนะครับกันชนหน้าสีไม่สวยนี่สองชิ้นนะพี่น้องชิ้นที่จะเอาไปเก็บนะครับแต่พี่น้องบ่ซีเรียสพี่น้องก็ใช้งานได้เลยหรือเอาไปเก็บเอาหรือใจผมเก็บให้ก็ได้นะครับแต่ ผมขอขาย สภาพนี้นะครับขอขายในสภาพนี้ราคาเงินสดเลยไม่จัดไฟแนนซ์นะครับแต่ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ก็คุยกันอีกที่นึงสิผมเก็บงานให้อีกที่นึงแต่ตอนนี้ผมขอขายตัดตามสภาพนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเดี๋ยวผมต่อภาษีให้นะครับต่อภาษีให้หกเก้า นะครับเล่มชุดโอนมีพร้อมนะครับ อ่ะ ราคาเงินสดเด้อพี่น้องราคาเงินสด ราคาเงินสดอ่าส่งพร้อมเอาราคาเงินสดส่งให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ราคา หนึ่งแสน สามหมื่น แปดพันบาท หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันราคาเงินสดนะนะครับราคาเงินสด ผมกลับส่งให้ได้ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น แปดพัน บาท นะครับเอาพี่น้องสนใจฝากโทรมาหาผมเลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปดรถจอดอยู่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพจ รถ วีโมเดิร์นคาร์รถบ้านรถซิ่งนะครับฝากไว้น้ำพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ